ครับเพื่อนครับ มาตรวจเช็คซ่อมครับอะแดปเตอร์ 19 โวลต์นะครับ 19.5 โวลต์ครับเป็นงานของ Sony นะครับ 6.2 แอมป์นะครับ Sony เขาก็ จะทำออกแบบ ไม่ว่าจะเป็นหัวเสียบอะไรต่างๆเขาก็จะเป็นเฉพาะในลักษณะนี้นะครับเพื่อนครับ อาการก็คือไม่จ่ายไฟนั่นเพื่อนครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่า อาการไม่จ่ายไฟเนี่ย มีอะไรเสียบ้างนะครับ ต้องแก้ไขยังไงไล่วงจรแบบไหนเปลี่ยนอะไรนั้นเพื่อนครับ ใครที่มีอะแดปเตอร์หรือว่าหม้อแปลง สวิตช์ชิ่งอะไรต่างๆครับเอามาดูครับแนวทางมันก็ ไม่หนีกันครับใกล้เคียงนะครับ เดี๋ยวจะพาตรวจเช็คไล่วงจรนะเพื่อนครับ นี่ครับ บวกในนะครับเพื่อนครับไม่ขึ้นสักโวลต์เลยเนาะไม่ขึ้นเลยนะครับ ไฟไม่ขึ้นสักโวลต์เลยนะครับ การซ่อมอะแดปเตอร์ก็ทำมาเยอะพอสมควรครับในช่องนะครับ เพื่อนก็กลับเข้าไปดูได้นะครับ เพื่อนคนไหนที่จะส่งซ่อมก็ เข้าไปที่โปรไฟล์นะครับก็จะมีช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับเพื่อนครับ ทักเข้ามาพูดคุยกันครับว่า อันไหนเป็นยังไงซ่อมคุ้มไหมนะครับ อ่ะดูตัวนี้ ยังไม่ได้แกะอะไรนะเพื่อนครับ แกะกล่องแล้วมาแล้วก็ มา test พร้อมกับเพื่อนๆเลยนะครับ นี่ครับเพื่อนครับมันก็จะเป็นประมาณนี้นะ คน พวกอะแดปเตอร์ต่างๆนะครับ ที่มันไม่มี ที่ ไขน็อตนะครับ เพราะว่าเขา ออกมาจากโรงงานแบบนี้นะเราก็ ต้องเฉาะแบบนี้นะครับ นี่ครับเริ่มจะเข้าแล้ว อาจจะใช้เวลาพักใหญ่นะมันนะ นี่ครับก็ทำไปเรื่อยๆครับเพื่อนครับ จนกว่ามันจะออกนะครับ นี่ครับเพื่อนครับ ก็เฉาะไปเรื่อยๆครับ จนกว่ามันจะออกของผมก็ ใช้เวลาพักใหญ่นะมันครับนี่ครับ เดี๋ยวหยิบออกมานะครับ ครับบล็อกเขาก็จะอยู่เหมือนเดิมแบบนี้นะเวลาเราติดกาวก็จะเนียน เนียนเหมือนเดิมนะเพื่อนก็ค่อยๆนะครับเดี๋ยวใจเย็นนะครับ เอามาดูครับว่า โครงสร้างข้างในเขาเป็นยังไงโอ้เขาทำดีมากเลยนะเพื่อนครับเนี่ย ทำดีมากเลยนะครับ ใส่แว่นนิดนึง ไม่จ่ายไฟก็เช็ค หลายอย่างเลยแล้วกันเพื่อนครับตัวนี้ที่มันไม่จ่ายไฟ ตัวนี้จะเป็นก็จะยิงกาวไว้กับตัวนี้นะเพื่อนครับเดี๋ยวจะเอา ช่วงนี้ออกก่อนนะเพื่อนครับ เดี๋ยวมาไล่วงจรกันนะเพื่อนครับ คราวนี้เราก็ซ่อมเรื่องของ อะแดปเตอร์ของ Dell นะครับ Dell ก็เครื่องใหญ่นะ Dell 15 แอมป์กว่านะครับ แล้วค่อยมาเชื่อมใส่คืนนะเพื่อนครับ นี่ครับเพื่อนครับก็เป็นลักษณะนี้ครับเจอ จุดนี้ <laughs> เยอะพอสมควรนะงานโซนี่ตัวนี้ถือว่าทำดีนะครับ เดี๋ยวไปประกอบคืนครับ นี่เขามีพลาสติกอีกนะเพื่อนนะ โอ้โหนะครับนี่ครับ ถึงจะเจอโครงสร้างนะครับ โอ้ที่แน่ๆมาเจอตัว ซีเนอร์ไดโอดนะครับระเบิดนะครับเพื่อนครับ ให้เพื่อนดูนะครับ เห็นไหมครับว่าจุดนี้นะครับ ระเบิดไปแล้วครับ อันนี้คือมองด้วยตาเปล่านะครับ ไล่มาตัวนี้ยังอยู่นะเพื่อนครับ แต่เจ้าตัวนี้นะครับ ไปแล้วนะเพื่อนครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่ามันมี อะไรอีกนะครับเพื่อนครับนี่ครับ โอ้ซับซ้อนนะครับโซนี่นะดูสิก็ติด ซิลิโคนไว้เยอะพอสมควรไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาไล่ด้านบนก็ได้ครับ เดี๋ยวไล่ด้านบนก็ได้นะครับเพื่อนครับ ที่แรกว่าจะไม่เอาด้านหลังออกคงจะต้องเอาออกแล้วครับเพื่อนๆครับ เพราะว่า อันนี้เป็นซิลิโคนนะเพื่อนครับเป็นซิลิโคนนะครับ แกะออกง่ายครับตัวนี้เขาทำดีนะครับ ถ้าเกิดเป็นงานทั่วไปนะต้องมาใช้เวลาขูดนะครับเขาก็ ทำดีพอสมควรนะครับของโซนี่นะครับ นี่ครับเพื่อนครับโอ้แกะออกมา IC เสียแล้วเพื่อนครับ นะครับชุด IC ตัวปรับแรงดันไฟนะครับเสียครับเดี๋ยวซูมให้เพื่อนดูนะครับ ได้รับความเสียหายนะเห็นไหมครับตรงจุดนี้นะแตกเลยนะครับ นะครับ แตกเลยน่าจะเกิดจากตัวที่ ซีเนอร์ไดโอดนะครับเพราะว่าซีเนอร์ไดโอดมันเป็นตัว จ่ายแรงดันไฟคงที่นะครับสมมติว่า 20 โวลต์ หน้าที่ของซีเนอร์ไดโอดตัวนั้นก็คือจ่ายมา 20 โวลต์ตรงๆนะครับ ใครจะมาทำอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าฉันจะจ่าย 20 โวลต์นะครับ ตัวนี้มัน 19.5 นะก็จะประมาณ 19.5 นะ 19.5 20 น่าจะพอได้ เนี่ยครับพอซีเนอร์ไดโอดตัวนี้เสียนะครับเพื่อนครับ ตัวนี้นี่ครับเพื่อนครับ พอซีเนอร์ไดโอดตัวนี้เสียนะครับ การจ่ายไฟมาเลี้ยง IC ก็เสีย ตรงจุดนี้นะครับ โอเค ก็อันนี้คือเรามองด้วยตาเปล่านะสิ่งที่มองเห็นด้วยตาเปล่านะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูว่า ชุดโครงสร้างตัวอื่นเนี่ย เสียไหมตั้งแต่ไฟเข้านะเพื่อนครับ นะครับตั้งแต่ไฟเข้านะครับซูมมากไปครับตั้งแต่ไฟเข้า ขออนุญาตนะพื้นที่ น้อย ไฟเข้าตรงจุดนี้นะเพื่อนครับ สองเส้นนี้นะครับก็จะ มีเจ้าตัววาริสเตอร์ นะครับ แล้วก็ตัว NTC นะครับ สองตัวแล้วผ่านค่า C ชุดกรองกระแสนะครับฟิลเตอร์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาวัดเรื่องของฟิวส์ที่ว่า ยังอยู่ดีไหมครับฟิวส์เป็นระบบเซรามิกนะครับเนี่ยป้องกันการแตกนะครับ มาดูฟิวส์ก็ปรับไปที่ย่านวัดไดโอดครับ นะครับฟิวส์น่าจะตัดการทำงานแล้วนะครับนี่ฮะตัดการทำงานนะครับเพื่อนครับ สายไฟมาตรงนี้ก็ผ่านฟิวส์นะเพื่อนครับ ไฟตรงจุดนี้นะเพื่อนครับ ไฟวิ่งตรงนี้นะครับก็ผ่านสะพานฟิวส์มาตรงจุดนี้นะครับ พอฟิวส์ต่อแล้วก็ไปไหนครับเราก็มาดู ฟิวส์ต่อ ก็คร่อมมาด้วยตัว วาริสเตอร์แล้วก็ C นะครับ นะครับวาริสเตอร์แล้วก็ค่า C นี้มันจะ คร่อมตัวขั้ว N กับขั้ว L เลยนะเพื่อนครับ โอ้โหลายวงจรนี่ขาดเลยนะเพื่อนครับลายปิ้นนี่ขาดตรงช่วงนี้นะครับ ขาดไหมเจอขาดไหมโอ้ไม่ได้ขาดครับเพื่อนๆครับ เอ๊ะทำไมเขาทำ น่าจะขาดครับเพื่อนครับ เนี่ยเขาทำลายปิ้นลอยไว้นะครับนี่ครับทำลายปิ้นลอยไว้ เพื่อป้องกัน safety อีกทีหนึ่งครับเหมือนฟิวส์แล้วนะครับ นี่ครับ ทำลายปิ้นลอยไว้นะครับตรงนี้นะครับ เวลาช็อตมันก็ ขาดเหมือนฟิวส์อีกทีหนึ่งครับ safety 2ครั้งนะถือว่าโอเคเลยนะครับ นี่ก็ ในส่วนของขั้ว N อยู่ตรงจุดนี้นั่นเพื่อนครับนี่ขั้ว L นะครับขั้ว L จะเป็นสี น้ำตาลนะครับขั้ว N เป็นสีน้ำเงินนะครับ เมื่อกี้เราไล่วัดมาแล้วนะครับ ในส่วนของ สีน้ำตาลตัวนี้ครับวิ่งเข้ามาถึงตรงจุดนี้นะครับเพื่อนครับเดี๋ยวนี้ขั้ว N ก็อยู่ตรงจุดนี้นะครับก็ถูกคร่อมด้วยวาริสเตอร์แล้วก็ตัว NTC ตรงจุดนี้นะครับเพื่อนครับ เข้ามาตรงจุดนี้นะครับ ทีนี้ ก่อนถึงจะมาตรง C 310 โวลต์ 0.33 ไมโครฟารัดตัวนี้นะเพื่อนครับ มันจะมาทางนี้นะครับเพื่อนครับการทำงานของเขาจะมาทางนี้นะเพื่อนครับ เนี่ยเพื่อนจะสังเกตว่าเขาไหลมาทางนี้นะเพื่อนครับนี่ครับ เนี่ยไหลมาทางนี้นะครับผ่านค่าสมค่า C อะไรต่างๆมาตรงจุดนี้นะครับ ก็จะมาว่าในส่วนของไดโอดนะครับเพราะว่าค่า C ต่างๆไม่ได้เสียหายนะครับเพื่อนครับ เนี่ยมาวัดไดโอดไดโอดก็จะมีตัว4ตัวตรงจุดนี้นะเพื่อนครับ ตัวไดโอด bridge นะครับเข้ามาจะเห็นไดโอด bridge ตรงนี้นะเพื่อนครับ เห็นไหมครับเนี่ยไดโอด bridge นะครับ ไดโอด bridge เขามีปัญหาหรือเปล่านะครับเพื่อนครับ มาดู ก็จับขั้ว บวกลบไม่ต้องไปสนใจด้านไหนฮะจับแค่ ริมแรกนะครับตรงกลางมันเป็น AC นะครับ ตรงกลางเป็น AC นะครับ นี่ครับ สลับ ขึ้น ขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะครับ เนี่ย ไดโอดเสียนะครับ อันนี้เป็นฝั่งขาลบนะครับ ขาบวกครับเพื่อนครับ ตัวนี้ฝั่งขาบวกนะครับขาบวกเป็น AC ช็อตนะครับเพื่อนครับ ขานี้ใช้ได้อยู่นะครับนี่ครับ นี่ครับขานี้เสียนะครับเพื่อนครับ มาดูฝั่งขาลบครับ สลับด้านนะครับ ขาลบได้อยู่นะครับดูด้านนี้นะครับ ได้อยู่ครับนี่ครับและชุดไดโอดฝั่ง ขาบวกเสียนะครับเพื่อนครับ ไดโอดบิดเราไปแล้วนะครับอ๋อหนึ่งตัวนะครับในสิ่งที่ต้องเปลี่ยน2ตัวคือชุด IC ตัวนี้นะครับเพื่อนครับ นี่ครับเพื่อนครับกรณีที่ เพื่อนๆไม่มีอะไรเนี่ยถือว่าจบเลยนะครับเพื่อนครับตัวนี้นะครับเพราะว่า มันเป็นอะไรเฉพาะนะครับเพื่อนครับมีตัวเลขมีอะไรบอกนะ เดี๋ยวผมพอดีผมมีบอร์ดรุ่นนี้อยู่นะครับเพื่อนครับ บอร์ดรุ่นนี้ที่มัน อะไรตัวอื่นมันเสียนะครับแล้วก็มีอะไรเก่าอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็น IC แล้วก็ชุด ตัว Zener Diode นะครับ เป็น 19.5 เหมือนกันเดี๋ยวผมลองไปหาดูก่อน นี่ครับเพื่อนครับอย่างที่ผมบอกว่ามันต้องเก็บไว้นะเพื่อนครับพวกอะไรเก่าๆอย่างนี้นะเพื่อนครับเห็นไหมครับ นี่ครับ นี่เป็นของบอร์ด โซนี่ นะครับ เห็นไหม มันก็จะมี IC มี Zener Diode ซึ่งมัน บางอย่างมันก็ใช้ได้นะเพื่อนครับเนี่ยเราไม่ต้องไปหาไปซื้อนะ ครับก็จะเป็นในลักษณะนี้นะเพื่อนครับเดี๋ยวเรามาไล่วงจรตัวนี้กันต่อนะเพื่อนครับว่า มันไปถึงไหนนะครับตอนนี้เรามาถึงตัว Zener ไดโอด bridge พูดผิดนะครับทั้งสองขั้วนี้นะครับ เราไล่มาแล้วนะทั้งสองขั้วนี่ครับวิ่ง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 มาเนี่ยนะเพื่อนครับ วิ่งมาจนถึงชุดไดโอด bridge แล้วนะเพื่อนครับตอนนี้เขาวิ่งมาในลักษณะอย่างนี้ครับเพื่อนครับเห็นไหม สายไฟคู่ที่1นะครับ แล้วก็ผ่านฟิวเป็นสะพานฟิวที่มันขาดอยู่ตรงนี้ไหมมันขาดจะมีฟิวตัวใหญ่ตรงนี้นะครับเพื่อนครับ นี่ครับ ข้ามมาฟิวตอนนี้ได้ตัดไปแล้วการทำงานไปแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาเปลี่ยนนะครับ1ตัวแล้วที่ต้องเปลี่ยน2ก็คือ ตัวไดโอด bridge นะครับแล้วก็จะวิ่งมาตรงนี้นะครับผ่านคอมตรงนี้คอมก็คือคอมตัว วอลเลเตอร์กับตัว NTC ตรงจุดนี้นะเพื่อนครับคอมมานะครับ แล้วก็ไหลมาเรื่อยๆครับจนมาถึงชุดไดโอด bridge ตรงจุดนี้นะเพื่อนครับเนี่ยไดโอด bridge ก็เสียนะครับ พอไดโอด bridge แล้วเขาจะไปไหนครับเพื่อนครับจะสังเกตว่า ไดโอด bridge ก็จะมาตัวทรานซิสเตอร์อีก2ตัวตรงจุดนี้นะเพื่อนครับเห็นไหมครับนี่ครับ ทรานซิสเตอร์2ตัวนี้ผมก็คิดว่าน่าจะเสียเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาวัดดีเสียธรรมดานะเพื่อนครับ นี่ครับ สองตัวนี้เป็นเบอร์เดียวกันนะเพื่อนครับนะครับมองเห็นหรือเปล่าครับ ตรงจุดนี้นะเดี๋ยวผมอ่านให้เพื่อนๆดูนะครับ ตัวนี้เป็นเบอร์ 313นะเพื่อนครับ CHN 313นะเพื่อนครับ อันนี้ก็เบอร์เดียวกันนะครับ แสดงว่าเวลาวัดมันก็จะต้องขึ้นค่าเหมือนกันนะครับ ง่ายๆเลยเพื่อนก็ปรับไปที่ย่านวัดไดโอดนะครับ ในทีนี้ ก็สันนิษฐานว่าเสียนะครับ เพราะว่า ชุดไดโอดนี้ทำงานผิดพลาดแล้วนะครับ แล้วก็มาจ่ายไฟ วิ่งมาตรงจุดนี้ นั่นเพื่อนครับ ก็สันนิษฐานว่าเสียนะเพื่อนครับ นี่ครับ เพื่อนก็ จับ สีดำนะครับจับ ขา2นะครับ แล้วก็สีแดงจับขา1นะครับ โอ้ลองปีดเลยนะเพื่อนครับ ก็ลองสลับ สายนะเพื่อนครับ เนี่ยไม่ขึ้นค่านะครับ แล้วก็ลองยาวเลยครับเนี่ยครับ ช็อตนะครับ ตอนนี้ได้รับความเสียหายไปแล้วนะเพื่อนครับเอามาดูตัวนี้นิดนึงนะเพื่อนครับ เนี่ยฮะตัวนี้ใช้ได้นะเพื่อนครับ เดี๋ยวลองสลับดูนะเพื่อนครับ มิเตอร์จะรีบดับไปไหน มองเห็นนะเพื่อนนะ เนี่ยครับ ตัวนี้ใช้ได้ครับเพื่อนครับ แต่ตัวนี้เสียนะครับ เสียไปตัวหนึ่งนะครับนี่ครับ ตัวนี้เสียนะครับเพื่อนครับ ก็กี่ตัวเข้าไปแล้วล่ะ1 1 2ชุดไดโอด bridge นะครับ3ตัวแล้วก็4ตัวกับตัว Zener ไดโอด5ตัวกับ IC เนี่ยเพื่อนครับนี่ที่มองเห็นนะ อ้าว ไล่ต่อไปครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้เขามาถึงตรงนี้แล้วนะครับเพื่อนครับ เห็นไหมเขามาถึงตรงจุดนี้แล้วนะครับ ตัวทรานซิสเตอร์ตรงจุดนี้นั้นเพื่อนครับ พอทรานซิสเตอร์มันผ่านะเพื่อนสังเกตว่าไฟก็จะมาตรงจุดนี้นะเพื่อนครับเนี่ยไฟวิ่งมาตรงจุดนี้ ตรงจุดนี้จะเป็นอะไรครับ เนี่ยชุดกรองกระแสทั้งนั้นเลยครับเพื่อนครับเนี่ย ฝั่งนี้เป็นเกี่ยวกับทำหน้าที่เกี่ยวกับพวกกรองกระแส ชุด ลดแรงดันไฟไม่ให้ไฟกระชากไฟเกินอะไรประมาณนี้ครับเพื่อนครับทำให้ไฟมันนิ่งขึ้นนะครับแต่ตรงช่วงนี้ครับเพื่อนครับ นี่ครับ แหมมันยุ่งยากเหลือเกิน ตัวนี้ก็พูดง่ายๆคือในส่วนของ supply เสียนะครับ ก็คือภาคจ่ายไฟเสียนะครับ ส่วน output ผมว่าไม่น่าเสียเพื่อนจะเห็นสีดำไหม เห็นสีดำนะครับ คือเขาคั่นไว้ คั่นว่าฝั่งนี้นะเป็นฝั่งของ output นะครับนี่ครับผ่านหม้อแปลงชุดใหญ่ตัวนี้นะครับ นี่ครับ ไฟออกไปประมาณ 19.5 นะครับเนี่ย สังเกตว่า supply เขาเนี่ยครับโอ้โหนะ มาถึงไหนแล้วครับเพื่อนครับ ตอนนี้ก็ย้อนมาที่ ค่าตัว C นะครับเพื่อนครับ 450 โวลต์นะครับ นะครับ สองตัวครับตัวเดียวกันนะครับ 105K นะครับ ตัวนี้นะครับไม่เสียรูปอะไรก็เพื่อนก็ไม่ต้องไปวัดอะไรนะเพื่อนครับ มันจะคล่อมอยู่ระหว่างตรงจุดนี้นะเพื่อนครับนี่ครับคล่อมอยู่ระหว่างจุดนี้นะครับ ดูหน่อยก็ได้ครับนี่ครับคร่อมอยู่ตรงจุดนี้นะเพื่อนครับ เห็นไหม มาดูตรงนี้นะครับ เห็นไหมค่าเท่ากันเลยครับเนี่ย แสดงว่าผ่านนะครับตรงจุดนี้ผ่านนะครับ ทีนี้ ย้อนมาไหนครับไปมาที่ C 400 โวลต์ ตรงจุดนี้เดี๋ยวนะครับ คอม C คอม C ย้อนกลับมาถึง MOSFET ทีนี้เป็น MOSFET นะเพื่อนครับ เดี๋ยวไล่ไปตามนี้นะเพื่อนครับเนี่ย MOSFET 2ตัวนะครับที่อยู่ใน ซิงค์ระบายความร้อนตรงจุดนี้นะเพื่อนครับ ก็เหมือนเดิมครับเพื่อนครับวัดดีเสียธรรมดาครับ นี่ครับ ลองปี๊ดทุกส่วนเลยนะครับเพื่อนๆครับไม่มีขึ้นไม่มีอะไรครับเนี่ย MOSFET เสียนะเพื่อนครับ เสียไปตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ใช้ได้ครับเพื่อนครับ นี่ครับ เห็นไหม เนี่ยครับเสียไปตัวหนึ่งนะครับเบอร์เดียวกันหรือเปล่าคนละเบอร์นะเพื่อนครับคนละเบอร์นะครับเพื่อนครับ ตัวนี้เป็นเบอร์ K12A60D นะเพื่อนครับ ตัวนี้นะเพื่อนครับ ตัวนี้ไม่เห็นเบอร์ครับเพื่อนครับเดี๋ยวค่า C บางอยู่ไม่เป็นไรครับตัวนี้ ใช้ได้ตัวนี้เสีย ไล่มาถึงนี่แล้วเพื่อนครับ C 400 โวลต์ไม่ต้องไปวัดครับไม่มีเสียไม่มีบวม ก็น่าจะสรุปรายละเอียดที่เปลี่ยนทั้งหมดแล้วละครับเพื่อนๆครับมันก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆครับ มาดูค่า C ค่า R ชนิด SMD เล็กๆนิดนึงครับว่ามีตัวไหนเสียไหมตัวนี้ เหมือนจะเสียรูปนิดนึงนะครับมองเห็นไหม ตรงนี้ครับ นะเล็กๆตัวนี้นะครับ เดี๋ยวลองวัดนิดนึงนะครับ เหมือนเขา โดนความร้อนมากเดี๋ยววัดนิดนึงนะเพื่อนครับตัวนี้นะครับขึ้น ค่าไหมขึ้นอยู่ครับเพื่อนครับ สลับนะครับ ต้องขึ้นค่ามากน้อยครับ โอเคยังใช้ได้อยู่นะครับ มาสรุป สำหรับ อะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ กี่ตัวแล้วเข้าไปละ1ฟิวส์ไล่ตามทางน้ำไหลนะครับ1ฟิวส์ ไล่ไปชุด2ไดโอดชุดทรานซิสเตอร์1 2 3 4 5 6 ตัวนะครับเพื่อนครับสำหรับเจ้าตัวที่จะเปลี่ยนตัวนี้นะครับ ทีนี้ขั้นตอนของการเปลี่ยนก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับตอนนี้เรารู้แล้วครับว่าอะไรเสียนะก็จะบอกแนวทางการตรวจเช็คไล่วัดนะเพื่อนทีนี้ก็เพื่อนก็ไปหามาเปลี่ยนครับอาจจะพิมพ์เข้าไปในเน็ตชื่อดังเขาครับก็มีหมดนะครับเพื่อนครับมันง่ายแสนง่ายนะ ถ้าบ้านใครอยู่ใกล้ ร้านขายอิเล็กทรอนิกส์ก็นี่ครับถือไปเลยว่าตัวนี้ตัวนี้เสียเขาก็จัดให้แค่นั้นเองครับเพื่อนครับเดี๋ยวนี้เราก็จัดการเปลี่ยนครับ ตัดมาอีกทีนึงผมก็ เปลี่ยนทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนครับ ตามรายละเอียดที่แจ้งเลยนะ เรื่องของการเปลี่ยน อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ อาจจะไม่ได้ทำให้ดูครับ ไม่งั้นคลิปมันจะยาวมากเลยนะเพื่อนครับ มาลองกันนิดนึงกันเพื่อนครับ ฟืนไฟต้องระวังให้ดีนะเพื่อนครับ เสียบไฟนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอา พลาสติกรองพื้นมานิดนึงครับ เดี๋ยวมันมีโลหะอะไรนะเพื่อนครับ เดี๋ยวเสียบไฟเดี๋ยวจะมาลองกันครับเพื่อนครับ ฝั่งของ เอาพุทตรงฝั่งนี้นะเพื่อนครับ เอาเสียบไฟครับเพื่อนๆครับ ฟืนไฟเพื่อนๆก็ดูนิดนึงนะครับ เช็คนิดนึงนะครับ เนี่ยตอนนี้ผมเสียบไฟเข้าไปแล้วนะครับ เพื่อนครับ นี่นะครับ ดูนะครับ ตัวนี้ไม่มี หลอดไฟบอกสถานะอะไรนะครับเพื่อนครับ ฟืนไฟเพื่อนต้องเช็คให้ดีนะครับ ก็ตั้งไปที่ DC 20 โวลต์ครับ เพราะว่ามัน 19 ใช่ไหม 19.5 นะครับ อันนี้คือขั้วออกของเขานะครับ เพื่อนดูที่มิเตอร์นะครับ มองเห็นไหม เดี๋ยวผมจะจิ้ม ตรงจุดนี้นะครับ เพื่อนดูที่มิเตอร์นะครับ นี่มันครับ ไฟออกแล้วนะครับ นี่ครับ 19.73 นะครับเพื่อนครับ นี่ครับ เป็นโวลต์ลอยนะครับ โวลต์จริงเขาอยู่ที่ 19.5 นะครับ เนี่ยก็ถือว่านิ่งใช้ได้เลยทีเดียวครับเพื่อนครับ นี่ครับ นี่ครับ ถอดไฟนะครับ ทีนี้ก็จะมาประกอบเข้า body ครับ เพื่อนครับ ตอนนี้ผมก็ติดกาวทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะ อย่างที่ผมบอกว่าเวลา เราแกะแคะงัดนะครับ ต้องระวังนะ จะได้สวยงามแบบนี้นะเพื่อนครับ กาวยังไม่แห้งดีเท่าไหร่อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวมา test เรื่องของ ไฟครั้งสุดท้ายก่อนส่งมอบนะครับ เสียบปลั๊กเข้าไปนะครับ เสียบไฟ ครับนะครับ วัดไฟนะครับ เช็คทุกอย่างนะครับเพื่อนครับ อ้าว เท่าไหร่ 19.62 ครับนี่ครับ 19.62 นะครับ สเปคเขาอยู่ที่ 19.5 นะครับ นี่เป็นโวลต์ลอยนะครับ ยังไม่ผ่านการใช้งานนะ ก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวครับเนี่ยนิ่ง ไม่มีสวิงนะครับ โอเค ผ่านนะเพื่อนครับ ลองตามๆเลยครับเพื่อนครับสำหรับการซ่อมอะแดปเตอร์นะครับ 19 โวลต์นะครับ เป็นงานของโซนี่นะครับเพื่อนครับ เพื่อนไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันครับ ก็ยินดีตอบทุกคำถามนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ